ครับสวัสดีครับวันนี้ผมนายแทนยากัดนะครับเจ้าที่ส่งเสริมของบริษัทยูนิไลฟ์ครับวันนี้จะพามาชมนะครับวิธีการเรียกรากนะครับฉีดเรียกรากนะครับคือฉีดแบบนี้คือฉีดรอบทรงพุ่มนะครับก็จะฉีดลักษณะแบบนี้อย่างเมื่อกี้ผมในคลิปวิดีโอก่อนเห็นรากไปแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการฉีดของเขาเลยนะครับต้องทำแบบนี้นะครับ ฉีดแบบนี้เลย เดี๋ยวรากเขาจะขึ้นมาอ่าแต่ทีนี้เรากำลัง ทำการฉีดเรียกรากอยู่ที่สวนของที่ไพวันนะครับสมบัติทุกอันนี้อยู่ที่ช้างข้ามนะครับแถวนี้เรียกยายลีดอ่ามาดูครับฉีดแล้วดูใบทุเรียนนะครับ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับ ใบทุเรียนนะครับใบเขาจะเขียวนะครับเห็นไหม อ่าเนี่ยครับ อันนี้วิธีฉีดอ่าแล้วก็จะฉีดทุกต้นนะครับดูดูครับใบดูครับ เนี่ยครับ เนี่ย
พวงมาได้เลย
อ่าต้นนี้พวงมณีนะครับเนี่ยเป็นต้นพันธุ์คือพวงมณีนะครับ อันนี้ก็คือเราเก็บผลผลิตเข้าไปหมดแล้วนะครับดูดูครับ ใครจะเชื่อครับใบพวงมณีนะครับเห็นไหมครับใบใหญ่ๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ ใบนะครับใบจะใหญ่เห็นไหมครับพวงมณีนะครับจะใหญ่ ที่อื่นอาจจะเล็กๆนะครับแต่ที่นี่พวงมณีของเขาใบจะใหญ่
เพราะใช้ยูนิไลฟ์ว่างั้น
อ่าอันนี้คือใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์ทั้งหมดนะครับนี่ครับใบครับเห็นไหมครับใบจะใหญ่ ใบพวงมณีที่อื่นอาจจะเล็กๆแต่ที่นี่เขาจะทำได้ใบใหญ่แล้วก็ซึ่งใบใหญ่ก็คือยิ่งถ้าชุดที่สองต้องเรียกให้ใหญ่กว่านี้นะครับเพราะเวลาเราจะ ทำลูกนะครับเขาเรียกว่าพอเวลาเราจะโฉบสารปั๊บ คือตัวนี้จะเป็นตัวปรุงอาหารเพื่อเอาไปสร้าง ตาดอก ถ้าใบตัวนี้เล็กอะครับมันก็การปรุงอาหารมันก็ไม่ดีนะครับเราเปรียบง่ายคือหม้อข้าวเราใบเล็กๆครับหุงกินกันสี่ห้าคนมันก็ไม่อิ่มนะครับแต่ถ้าใบใหญ่ๆนะครับเราจะกินกันขนาดไหนก็ได้คนละสองชามก็ได้นะครับอ่าเนี่ยครับเห็นไหมสองจานก็ได้อ่าอันนี้ครับ นี่คือใบทุเรียนนะครับนี่คือพวงมณี อ่ามาดูครับใบเห็นไหมครับท่านจะเห็น ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับท่านจะเห็นนะครับใบพวงมณีนะครับใบเบ้อเร่อเลยนะครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่าการปรุงอาหารนี่แหละครับ ใบพวงมณีนะครับชุดนี้นะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นชุดที่สองแล้วนะครับเขาจะเดี๋ยวก็จะทำในช่วงของการอ่า ทำดอกแล้วนะนี่ครับความสวยงามของต้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับจะไปทรงนี้หมดเลยนะครับก็ที่เราแต่งกิ่งออกเยอะๆหน่อยนี่ครับเห็นไหมครับ ชุดนี้ครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับก็คือพาไปดูต้นแล้วก็ดูใบเลยเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับใบสวยไหมครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่าชุดที่ว่า หมอนทอง ของสวนที่ยายหลีดเรานะครับเป็นสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์ครบวงจรนะครับ อ่าใบเนี่ยครับใบชุดที่สองนะครับเนี่ยมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ พอมาปั๊บเราก็ทำการเรียกรากต่อได้เลยอันนี้คือชุดที่สองเขานี่ใบดูใบเนี่ยครับใบใบนะครับ นี่ครับใบใหญ่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ใบเขาจะใหญ่จะหนานะใบจะอวบนะครับอันนี้คือชุดที่เราจะทำ เห็นไหมครับยอดก็จะมาใบสองนะครับอันนี้ใบสองนี่ครับนี่นะครับลุงเล็กนะครับ มาดูระบบรากนะครับ อันนี้นะครับ นี่คือระบบรากเขานะครับเห็นไหมเห็นไหมครับตรงนี้ครับระบบรากเขาเห็นไหมรากเก่านะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่พอได้ชุดเรียกรากไปปั๊บเห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่า
อืมวงลากไส้เดือน
อันนี้เห็นไหม เขาจะมีไส้เดือนนะครับซึ่งตัวนี้เขาไม่ทำลาย เนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมครับรากครับจะขาวอวบอ้วนอย่างนี้เลยครับนี่ไส้เดือนนะครับนี่เห็นไหมครับ รากทุเรียนที่นี่ครับจะดีมากเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่ะ วันนี้เราให้มาดูเลยทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คือชุดเรียกรากที่เราทำมาอ่าขออนุญาตนะครับ เดี๋ยว
เยอะแยะหมดเลย
ชุดต่อไปนะครับผมจะพามาทุกท่านนะครับมาชม ชุดล้างต้นบ้างล้างลำต้นเนี่ยครับ ล้างลำต้นล้างกิ่งอย่างเงี้ยครับเห็นไหม เห็นไหมครับอ่าแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ